ร้านอิซากายะที่จอดรถสะดวกเข้าซอยไม่ลึกแถวราชพฤกษ์ก็ต้องร้านนี้เลย ร้าน KOYA อิซากายะแอนด์ซูชิ
บรรยากาศดีนั่งชิลและที่สำคัญที่ร้านมีดนตรีสดด้วย
พิกัดร้านซอยอินทาวาสถนนราชพฤกษ์เลี้ยวจากปากซอยมานิดเดียวก็เจอร้านแล้วหาง่ายมากๆ จอดรถหน้าร้านได้เลยนะ ทางร้านแบ่งออกเป็น สอง โซนทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor บรรยากาศด้านในเหมาะกับการสังสรรค์ยามค่ำคืน เปิดมาที่เมนูเสียบไม้ พริกหยวกสอดไส้เนื้อแองกัสพันหน่อไม้ฝรั่ง
เนื้อ
ส่วนตัวนี้จะเป็นหนังไก่ย่าง ต่อที่ความกรอบของกุ้งเทมปุระ เมนูซูชิตัวนี้เป็นนิกิริเซตเอ เสิร์ฟมาแบบหลากหลายหน้าเลย และพลาดไม่ได้กับเมนูปลาดิบรวม สาม อย่าง ตัวปลาสดและหั่นแบบชิ้นหนาๆเต็มคำไปเลยเมนูมันปูก็ต้องเป็นคานิมิโซะอีบิมากุโร่มาต่อที่เมนูหม้อร้อนต้องเป็นสุกิยากิเนื้อแองกัส
เม
สายเนื้อย่างบอกเลยถ้าเจอเนื้อพิคันย่าไปฟินสุดๆส่วนสายหมูก็ต้องเป็นสันคอ เทคนิคของเราคือย่างบนเตาถ่านไม่กี่นาที แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆเนื้อพิคันย่าที่นี่ดีจริงๆ และต่อที่เมนูปลาซาบะดอง burn ไฟ คือความจุยซี่มากๆบอกเลย ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มเพิ่มอรรถรสร้านอิซากายะย่านราชพฤกษ์ดนตรีสด บรรยากาศดี พลาดไม่ได้เลย ร้าน KOYA อิซากายะแอนด์ซูชิ